สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามา ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ มาไหว้เจ้าพ่อศาลหลักเมืองจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็ไปไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วัดลุ่ม แล้วก็มาตรงนี้ข้ามมาอีกซอยหนึ่งก็จะเป็นศาลหลักเมืองค่ะ ถ้ามาแล้วก็ต้องมา พร้อมๆกันมาไหว้พร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในละแวกเดียวกันค่ะ เสร็จจากนี้แล้วก็จะไปที่วัดป่าประดู่ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นศาลหลักเมือง ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อน แล้วก็จะไปไหว้เจ้าพ่อด้านในนะคะ จุดนี้ แดดช่วงบ่ายๆ ไหว้ศาลหลักเมืองระยองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปไหว้เจ้าพ่อข้างในค่ะ ช่วงนี้บ่ายๆน่าจะบ่าย 2 โมง แดดกำลังร้อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาไหว้เจ้าพ่อด้านในนะคะ ค่ะ จะออกไปฝากด้านนอกนะคะ ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไหว้ เจ้าพ่อ ศาลหลักเมืองเสร็จแล้ว ชอบมาไหว้ค่ะ คือถ้ามาก็ต้องมาทั้ง3สถานที่เลยนะคะ เริ่มจาก ไปกราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดลุ่ม แล้วข้ามมาอีกซอยหนึ่งก็จะมาไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ แล้วก็จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น วัดป่าประดู่ไปไหว้พระนอนนะคะ พระนอนนี่ก็เป็นพระประจำวันเกิดของคนวันอังคารด้วยค่ะ ก็เลยจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องมาทุกครั้งค่ะ ต้องมาทุกครั้งเลย ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ